คือ ทูตไทเฮาครอบครัวของกระหม่อมจริงๆแล้วมีกันอยู่หลายคนพระเจ้าค่ะแต่ว่าหลังๆนี้แยกย้ายกันไปหมดแล้วจึงไม่มีอะไรน่าพูดถึงพระเจ้าค่ะ
เซียวกุ้ยจือไม่มีครอบครัว สวรรค์จึงได้ส่งไหต้าฟู่มาให้แก่เจ้า มีหน้าเจ้ากับไหต้าฟู่ สนิทราวพ่อลูก
ทูลไทเฮากระหม่อมถูกส่งไปทำงานที่ห้องเครื่องวังหลวงต่อมาหลังจากท่านไหต้าฟู่ตาบอดกระหม่อมจึงคอยรับใช้ท่านไหต้าฟู่อยู่ทุกๆวันถือว่าเป็นสิ่งที่กระหม่อมควรทำแล้วพระเจ้าค่ะ
เซียวกุ้ยจือพูดจาน่าฟัง มีหน้าล่ะไหต้าฟู่ถึงให้เจ้าอยู่เคียงข้าง ปีนั้นในวังหลวง ไหต้าฟู่คอยรับใช้ฮ่องเต้องค์ก่อน วันนี้ อดีตฮ่องเต้สวรรคตไปแล้วไหต้าฟู่กลับมารับใช้ในวังอีกครั้งนั่นเป็นเพราะอะไร
เข้ามาสืบหาอะไรหรือเปล่า เสียกุ้ยจือถ้าเจ้ารู้อะไรแล้วก็รีบทูลให้ไทเฮาทรงทราบสิ
องค์หญิงพูดได้ถูกต้องแล้ว ถ้าข้าไม่ยอมบอกอะไรออกไป เห็นทีคงจะรอดไปจากที่นี่ยากแน่ ความจริงแล้ว ดูเหมือนกำลังสืบอะไรอยู่สักอย่างพะยะค่ะ
สืบอะไร
ท่านไหต้าฟู่ให้ข้าพาไปหาคนคนหนึ่งที่ชื่อว่าหลี่อูจั่วพะยะค่ะ
จากนั้นล่ะ
ทูลไทเฮา ถ้ากระหม่อมกราบทูลไปแล้วทรงอย่าได้ไปบอกกับไหต้าฟู่นะนี่เป็นความลับนะพะยะค่ะ
พูดมา
ไหต้าฟู่ถามหลี่อูจั่วเรื่องพระศพของเซี่ยวเซียนตวนฮองเฮาพะยะค่ะ
ถามว่าอย่างไรกันล่ะ
ถามว่าหลี่อูจั่วเป็นคนบรรจุพระศพของเซี่ยวเซียนตวนฮองเฮาใช่หรือไม่พะยะค่ะ
เขาถามเรื่องนี้เพื่ออะไร
เขาอยากจะรู้ว่าในโลงพระศพของเซี่ยวเซียนตวนฮองเฮานั้นมีหรือว่าไม่มี
มีอะไรกัน
ไข่มุกเรืองแสงพะยะค่ะ โอ้ย อภัยให้กระหม่อมด้วย
ไหนพูดอีกครั้งสิ
ไหต้าฟู่ถามหลี่อูจั่วว่าเห็นไข่มุกเรืองแสงในโลงพระศพของเซี่ยวเซียนตวนฮองเฮาหรือไม่
เขาถามหาไข่มุกเรืองแสงทำไม
ทูลไทเฮาดวงตาของไหต้าฟู่บอดสนิทเขาปรุงยาเพื่อรักษาตาให้หายยังขาดก็แต่ผงไข่มุกเรืองแสงพะยะค่ะ
เจ้าพูดว่า ไหต้าฟู่พาเจ้าไปสู่ศาลหลวง ก็เพื่อไปขโมยไข่มุกเรืองแสงในโลงพระศพฮองเฮาเหรอ
ไทเฮาทรงรู้ได้ยังไงว่ากระหม่อมเข้าไปในสุสานหลวงกับไหต้าฟู่จะอุ้ย
งั้นเจ้ารู้ได้อย่างไรว่า องค์หญิงถูกพาตัวไปบ้านหลี่อูจั่ว
คือว่า กระหม่อมกะจะไปรอองค์หญิงทานมื้อเย็น แต่ก็หาองค์หญิงไม่เจอต่อมาเสี่ยวเอ้อในร้านบอกว่าองค์หญิงนั่งเกี้ยวเพื่อไปยังซอยซอยหนึ่งถึงได้รู้ว่าที่นั่นคือบ้านของหลี่อูจั่วพะยะค่ะ
บังอาจ
ฮะ กระหม่อมสมควรตายกระหม่อมทำผิดไปแล้วพะยะค่ะ
หยกขาวนี่ใครให้เจ้ามา
อ๋อทูลไทเฮาฮ่องเต้ทรงประทานให้พะยะค่ะ
ฮ่องเต้เหรอ เจ้านี่ช่างโชคดีจริงๆ
เออเออเออ
ท่านแม่ท่านพักดื่มน้ำชาก่อน
เออเออ อุ้ย โอ้โหรอดพระหยก
ครั้งที่แล้วเราออกไปล่าสัตว์เสี่ยวกุ้ยจือได้ช่วยชีวิตของฮ่องเต้และหนิงเอ๋อเอาไว้จริงๆเขาก็มีความซื่อสัตย์อยู่นะเพคะ
เออเออ แฮ่
ดีมาก งั้นข้าขอสั่งเจ้า วันหลังถ้าเกิดข้า เรียกเจ้ามาดื่มชาอีก เจ้าต้องยินยอมนำเรื่องของไหต้าฟู่ มาบอกให้ข้ารู้นะ
ทูลไทเฮากระหม่อมน้อมรับพระบัญชาถามมาต่อไปไม่มีความลับทูลแต่ความเป็นจริง
ดีมาก เย่ชู
เพคะ
เจ้าจงนำชุดผ้าไหมที่ดูดี มามอบให้เสี่ยวกุ้ยจือ
เพคะ
เสี่ยวกุ้ยจือ ยังไม่ขอพระทัยไทเฮาอีก
เสี่ยวกุ้ยจือขอพระทัยไทเฮาพระเจ้าห้า
เสี่ยวกุ้ยจือ เรื่องที่เราคุยกันวันนี้ ถ้าไหต้าฟู่ถามถึง เจ้าจะตอบว่าอย่างไร
กระหม่อมจะตอบว่าไทเฮาไม่ได้ทรงถามอะไรกระหม่อมจะไม่พูดออกไปเลยพะยะค่ะ
ดีมาก ไปได้
เออ คือ <laughs> องค์หญิง ครั้งที่แล้วนะกระหม่อมแพ้ติดต่อกัน10 ตา มันน่าขายหน้าจริงๆเลยอะวันนี้กระหม่อมขอไม่เกรงใจองค์หญิงนะ
พูดแบบนี้ครั้งก่อนๆเจ้าแกล้งแพ้ให้ข้าเหรอ
อ๋อไม่กล้าไม่กล้าไม่กล้ากระหม่อมแค่ล้อเล่นนะองค์หญิงทรงเล่นหมากรุกนี่สวดยอดมากเลยกระหม่อมมิอาจชนะได้
ข้าเกลียดท่านจริงๆที่พูดจาแบบนี้
ฮะ
รอยยิ้มเสแสร้งท่าทางกระล่อนเห็นชัดว่ากำลังประจบวันนี้จะต้องใช้ความสามารถไปชนะข้าถ้าเกิดจับได้ว่าเจ้ายังแอบออมมือให้ข้าอีกแล้วก็ข้าจะจับเจ้าโยนออกไปโบยด้วยไม้
พระเจ้าค่ะ
ค้อนกรรไกรกระดาษ
ค้อนกรรไกรกระดาษ ค้อนกรรไกรกระดาษ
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 ว้าว